สำหรับข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สสวท ร่วมกับสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดสอบแข่งขันวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ในโครงการอัจฉริยะทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ รอบที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั่วประเทศ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 31 มกราคมค่ะ ซึ่งในโครงการนี้ นักเรียนโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กชายฐากูร สิทธิ ได้ผ่านการสอบรอบที่ 2 ได้รับเหรียญเงินในฐานะผู้มีอัจฉริยภาพเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา จึงขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาพบกับคนเก่งของเทพบดินทร์หนึ่งคนนะคะ คือน้องกายเด็กชายฐากูร สิทธินักเรียนชั้นป .4/3 ซึ่งมีดีกรีถึงเหรียญเงิน ในฐานะผู้มีอัจฉริยภาพในการแข่งขันวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระดับประเทศค่ะเรามาทำความรู้จักกับน้องกายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องกาย ขอน้องกายแนะนำตัวเองค่ะ
ผมชื่อเด็กชายฐากูร สิทธิ เป็นนักเรียนชั้นป .4/3 โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ ชื่อเล่นชื่อว่ากายครับ
ผลงานล่าสุดของน้องกายอ่ะน้องกาย ได้อะไรมาบ้างคะ
เป็นผลงานเขียน เป็นผลงานเหรียญเงินของสสวท ด้านคณิตศาสตร์
ก่อนน้องกายจะได้เหรียญนี้มาน้องกายทำยังไงบ้างคะ
เตรียมตัวให้พร้อม มีทบทวนก่อน ทบทวนคณิตศาสตร์ก่อนจะไปสอบ และตั้งใจทำข้อสอบอย่างจริงจัง ทบทวนข้อสอบก่อนจะส่งข้อสอบ
แล้วก็มีคนเข้าร่วมแข่งขันเยอะไหมคะ
เยอะครับ แต่จำจำนวนที่แท้จริงไม่ได้ก็ น่าจะประมาณ 300,000 คนได้มั้งครับทั่วประเทศ
แล้วนอกจากผลงานชิ้นนี้แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีผลงาน ภาพระบายสี ภาพใหม่ใฝ่รู้ของไทยพาณิชย์ครับ แล้วก็มี ผลงาน Microsoft IT Youth Summer Camp วาดรูป ด้วยโปรแกรม GIMP หัวข้อ การละเล่นของไทยครับ
ขอชมผลงานที่น้องกายได้มาหน่อยค่ะ นี้คือ
อันนี้คือ Microsoft ครับ ผลงาน Microsoft นี่เป็น เหรียญที่ได้ การวาดรูประบายสี ของไทยพาณิชย์ นี่คือผลงานเหรียญเงินที่ได้ ครั้งล่าสุดของสสวทด้านคณิตศาสตร์ นี่เป็นรางวัลนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่
ก่อนที่น้องกายจะได้เหรียญเงินระดับประเทศมาเนี่ยคุณแม่ส่งเสริมอะไรเป็นพิเศษกับน้องกายบ้างคะ
เรื่องเรียนนะคะคุณแม่ก็จะ ให้น้องกายทบทวนหนังสือทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ถ้าจะเรียนก่อนแม่เรียนมาเนี่ยก็จะให้น้องกายเอาหนังสือมาทบทวนดูว่าทางที่จะเรียนต่อไปคืออะไร ก็ เรียนพิเศษคุณแม่จะถามน้องกายก่อน ว่าน้องกายสนใจอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ แล้วก็เวลา จะมีสอบหรือจะมีไปแข่งอะไรคุณแม่ก็จะ ให้น้องกายติว เรียกน้องกายมาติวช่วยกันสอนคุณพ่อคุณแม่ด้วย
แล้วคุณแม่รู้สึกยังไงที่น้องกายได้เหรียญเงินนี้มาคะ
คุณแม่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวน้องกายมากเลยที่ ได้ใช้ความพยายาม และมีความอดทนในการอ่านทบทวนของการเรียน แล้วก็ ได้รับผล การที่ได้รับเหรียญทอง
เป็นหนึ่งคนที่มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ค่ะ
ข่าวสารและความบันเทิงที่จะอยู่กับท่านผู้ฟัง 91.75 GSSM สถานีข่าวและบันเทิงเชียงใหม่ ทาง